เร็ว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 
โอเค
เร็วคนมา
2 1อีดอกพ่อมึงทำไมมึงชอบเสือกจุบเอ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วเฮ้ย โอเคฮะก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยแล้วกันนะครับ ก็มีกับผมนะมีเคเกมเมอร์และ
ตอนนี้ซีซ่าครับผม และ
เอ๊ะทำไมต้องครับผมทำไมต้องครับผมมาเต็ง
ติด
<laughs> ตอนนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟSG
SG 77 77
89นะ 77
อีบ้า
77นะครับโอเคครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เราไปเริ่มเล่นเกมกันเลยนะครับไป
ครับ
โอเค
โอเค
เอาโอเคฮะผมก็มาตัดนี่อยู่ในเกมเลยนะครับโอเคฮะตอนนี้โอเคไหม
โอเคครับ
โอเคทำไมต้องโอเคครับอ่ะไม่เข้าใจเลย
ก็มาตีผู้ชายมาอยู่เนาะอยู่กับผู้ชายเยอะอะอยู่กับเกย์เยอะอะ
ไม่ต้องพูดไปอย่างเงี้ยคือแบบเขาอยากปลอมตัวมาแบบ นี่นะครับเอาเริ่มแล้ว เอาไงตันไปแล้วโอ้ถ่ายธนูด้วย
อ่ะเฮ้ยเริ่มแล้วเหรอกูไม่รู้
เลอะ
โอ้โหดูมันเอาของ
โอ้ วิดับ
ชุดเกาะชุดเกาะ
ทำไมต้องแย่งหนูอ่ะยูโน
I don't know
ไม่เข้าใจ เต็งไปเถอะเต็งไปเต็งเต็งนำเต็งเต็งเต็ง เต็งพีพีเก่งเต็งนำ
ไม่กูไม่มีของ ไม่มีของไอ้บ้าเดี๋ยวก่อน
เร็ว
อยู่ไหนอะ
ไม่เป็นไร
แกไปก่อนแกไปก่อนแกนำแกนำ
เนี่ยหาแกเนี่ย
เดี๋ยวฉันตามไปเดี๋ยวตามไป
ใช่ปะ
มือบักอยู่แป๊บนึง
เต็งเต็ง
มือบักมือบัก
แหวบ
งับ
ไม่รอละเลดี้
โอ้โห
เร็วเต็ง
โคตรเลวเลย ไปแล้ว
เต็งนำเร็วเต็ง เดี๋ยวเราจะเป็นสายซุ่มยิงให้เต็ง
เหรอ
lady first อะเขาจะ ผู้หญิงตายก่อนอะ
นั่นไง ของ
lady first ผู้หญิงตายก่อน
จำได้ว่ามีของอยู่แถวนี้ คือฉันเล่นด่านนี้บ่อย
เสียงมันแก้
ชอบมีของอยู่ตรงพื้นอะ
เดี๋ยวเลย
นี่ไง
พูดชัดๆสิ
อะไร
คลิปของเราจะได้เอาภาพนะเต็ง
เออ
อีก7 นาทีเต็งเต็งเรายังไม่มีของเลยอะเอาไงดีมีแต่ธนู
ก็เอาของดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เต็งเต็งเราไปตรงนู้นกันเปล่า
ฮะ เนี่ยไม่เอาเสื้อมาเอาเสื้อดิ
นั่น เฮ้ยไหน เอาในหลุมเหรอ นี่อย่างนี้สิ เรียกว่าของดี I am ของดี เฮ้ยมีรองเท้าthank you
นั่นทีมปะเอ้ยเดี๋ยวก่อนขอจัดมือก่อนโอเคไป
thank you so much โอเค เต็งมีคนมา
ไปฆ่าสิ มาก็ไปฆ่าสิ
เต็งเอา เอ้ยเต็งเราไม่มี
เอามันแหลกเอาเดี๋ยวฟ้า
เข้าใจว่าเรา สายสู้
อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อน
แม่งไม่ไหวแล้ว
มันแหลกอะ
อีดอกอีดอก
เอาตีผิดอีกโทษ
โอ้ยเจ็ดอ้าว เฮ้ยมันนิ่งมันนิ่งมันนิ่งเหรอมันนิ่งเหรอ
นิ่ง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 
มันนิ่งเหรอมันนิ่ง
ตาย
อุ้ยอุ้ย
เอาเรื่อง
ซอยคอยเด้ I am ซอยคอยเด้
หนีก่อนดิ
โอ้เราเป็นสถาปนิกเราไม่ใช่
Get out of the way
PVP
เอา มันแหลกอะ
เนี่ยเราดูสัตว์
แหลกอะ
เอ้ยยาซานูด
เฮ้ย มันแหลก
โดโอ้ไม่ทัน แต่จะโดนะเนี่ย
มันแหลกอะ
เต็งเองจุงเบิง เราเป็นแบบพวก
มันแหลก
เขาเรียกว่าอะไรฮะเราเป็นนักออกแบบก่อสร้างฮะเราไม่ใช่พวกนัก PVP อย่าง ซันเขานะซันเขา PVP เก่งนะครับผมชื่นชมมากนะครับใช่ปะ
มันแหลกอะ ถ้ามันไม่แหลกถ้ามันไม่แหลกก็โอเค
ใช่ปะเต็ง
เออ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมีเสื้อเอาบอ
เสียงมันก็ดีเลยว่ะ
มีเสื้อ
เสียงเตงกระตุกอ่ะ
เอากามเน็ตกากแน่ๆเลยกู
เสียงเป็นทุมๆนิดๆอ่ะ
ในนี้ มีเสื้อ
โอ้ยมีดาบเลยอ่ะโอ้แม่งเลยเสียใจเตงไปเถอะ
ไป
เตงไปตรงนู้นกัน
ไปไหน
เตง
ไปไหนไปไหน
เนี่ยเตง
ไป
เนี่ยไปตรงนู้นเผื่อมีอะไรดีๆนู่นอยากกินแป๊บเตง
ไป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 
เคยมีคนคอมเมนต์นะว่าผมชอบซันอะไรงี้นะซันบอกสิว่าเราไม่มีอะไรกัน
ไม่ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ปะ
just friend
พวกแกคิดไปเองเว้ย
ไอ้ที่พูดตรงๆเต็งๆเนี่ยแม่งก็
อีผมไม่ได้คิดอะไรกับเธอเลยนะ
เฉยๆมันก็เล่นๆกันไม่ได้อะไรเลยอาจจะ <laughs>
จริง จริงผมไม่ได้คิดอะไรกับเธอเลยเอาจริงแจ้งเลย
จริง
เอาจริงนะผมไม่ได้คิดอะไรกับเธอจริง
มึงยังมีการเล่นมุกเสียงสูง
โอ้ยแต่แล้วเธอ
มันไม่มีอะไรเลย หมายถึงของอะไม่มีอะไรเลย
นี้เต็ง
ไม่มี
หาไม่เจอ
ไปแล้วขี้เกียจหา
เยอะเฮ้ยมีสะพานขึ้นไปข้างบน
ฆ่าคนเยอะ ฆ่าคนจะโอเคกว่า
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยจะ เต็งอยู่ไหนเต็ง
อยู่นี่ ลงมาข้างล่างดิเห็น name tag ปะล่ะ
ไหนวะ ไหนวะเนี่ยไหนวะเดี๋ยวนะ อยู่ไหนอะข้างล่างเหรอ
เออ
ข้างล่างแบบข้างล่างพื้นดินหรืออยู่ที่ฐาน
ตรงพื้นตรงพื้น ไหม
พื้นเหรอ
เนี่ยเห็น
โอ้
name tag ไหม
เนมป้าเดี๋ยวคราวนี้ลูกพี่นำนะลูกพี่เข้าใจป่ะเตง
อืม อืมอืม ก็นะคะจะมาพูดณจุดๆนี้เลยว่าใครใช้ชื่อกู <laughs> แม่ง คืออะไร
มีคนปลอมตัวเป็นนางนะครับ
มันไม่ได้ปลอมมันเป็น
แต่ก็ฝีมือไม่เก่งเท่าเมียผมนะทุยไม่ใช่นะผมล้อเล่น
skin ผู้ชายเว้ยแกใช้ชื่อ
เล่นกันเอง
S S
อะไรมากนะครับ
S S Sunny C
เจ๊งผม
ซีซ่าเออ S Sunny ซีซ่า คือแบบว่ากูกำลังงง
<laughs>
อืมอืมดูมันขำดูมันขำ
เป็นไรบ้าง
มึงมานี่ มานี่ดิเก่งจริงมานี่
เอ้า โอ้ยต้องไปกลางจริงเหรอเราไม่เก่งอ่ะเราเป็นสถาปนิกเราเป็นนักออกแบบ
อ่ะ โอ้ยมันแหลก ถ้าไม่แหลกนะ
เอาไหนบอกใช้ iOS แล้วไม่แหลกอะเตง
ไม่หมายถึงเน็ตอะแหลกเน็ตเรากาก you know ไปละ
โอ้ ตกนิดนิด โอ้ยอย่างน้อยก็มีดาบใช้แล้วอ่ะ คือมีอะไรนี่เตงต้องช่วยเขานะเตงเราไม่เก่งอ่ะ
ไม่ ไม่
นี่ ได้เมีย PVP เก่งก็เงี้ย
เออ <laughs> กูยังพูดเลยยังพูดอยู่เลยว่าแบบไม่ไม่
เฮ้ยกูตกกูรอเล่นโอ้คิดอะไรมากวะ นี่แน่
เอิ่ม
เตงไปเถอะเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเพชร
ไป
โอ้ย โอ้ยเจอของดี เฮ้ยเลยแค่เดียวนี่ได้
ของดีมี เยอะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอีกคน
เฮ้ยเตงของแล้วทำไงดีวะ
อีก 5 คนโอ้ยจิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บ
นะเตง เตงต้องช่วยเขานะ
จิ๊บ ไม่
<laughs>
Get out of my way ค่ะเวลาไปเล่น PVP
แม่จะไปไหนแม่ จะไปไหน
หาคนฆ่าไง
รอแม่นะ โอเคปะเราทราบได้แล้วเราอาวุธเต็มตัวเดี๋ยวเราช่วยนะเดี๋ยวผมจะเล่นมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับเอ้ยบุคคลที่สองนะครับลาตีมัน
อืม มันตีไกล
โอเคกว่า
มันตีไกล
มันตีไกลได้นะ
มันช่วยแก้แบบเวลาเจอคนแหลกก็เวลามันแหลกๆอ่ะก็ตีได้แต่มันจะลำบากตรงที่แบบเจอกำแพงเว้ย
เดี๋ยวปรับแป๊บ
มันจะมองไม่เห็น โอ้ยคนคนคนขี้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 คนคนคนขี้คนขี้คน
หางที่โคนเหรอ
มัน
<laughs>
หาขี้หาคน
แตงเรามีอะไรจะบอกแตง
อะไร
แตงมานี่กันแตงเรามีอะไรจะให้
อะไร
คู
อ่า เออ
<laughs> โอเคฮะเดี๋ยวนี้ก็เริ่มจะใกล้เดธแมทแล้วนะครับ
ควย
ก็ต้องขอโทษที่ขัดคลิปนะเพราะว่า
แล้ว
ความจำเครื่องผมมันน้อยนะครับ
อืมครับ
ต้องช่วยนะเตงคือมันจะมี
เดี๋ยวก่อน คนมันหายไปไหนหมด นะ
คนพยายามมาขโมย skin ผมมาแบบอะไรไม่รู้แบบเขาเรียกว่าอะไรวะปลอม skin ผมนะแต่มันมีจุดหนึ่งที่พวกเขาปลอม skin ผมไม่ได้นะแต่ผมเป็นขอเป็นความลับนะครับ
อะไร ความเป็นหมา
เฮ้ยเตงเริ่มแล้วเตง
โอ
ทำไมดีเต้ง เราไม่รู้นะเตง ไปซะหนึ่งคนอีดอก
โอ้ยเหี้ยไม่อย่าตีกูตก
โอ้ยหลังกู อีดอกเฮ้ยโอ้ย
โอ้โห
เดี๋ยวนะมึงเดี๋ยวนะมึงมึงมานี่เต้งมึงมานี่
ทำไมเรามองไม่เห็นแกอะทำไมมองไม่เห็นอะ
มึงมานี่ มึงมานี่
เรามองไม่เห็นแกอะ เรามองไม่เห็นแกอะเออ
ฮะจริงเหรอ มึงเสร็จมึง โอ๊ย
ไอเค
มึงไอ้ชิบไม่เอ้ย
เหรอ สกินแชมป์เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเราขอพักก่อนเราขอพัก
แชมป์
โอ้
อืม
เดี๋ยวคนเดียวเต็งเดี๋ยวเราช่วย เย้เต็ง
ใครได้
เดี๋ยวเราขอกินก่อนนะเต็งอย่าเพิ่งทำอะไรเรา
เราได้ คือเรามองแกไม่เรามองไม่เห็นอ่ะ
เต็งมองไม่เห็นเราเหรอ
เออ
เอาโอ้ยแล้วเต็ง เป็นไรไหม
ฆ่าตัวตายแม่งเลย บ๊ายบาย
ไม่อย่าเต็งไม่
<laughs> มองไม่เห็น
ไปซะอีดอก
นี่คือเดี๋ยวก่อน
<laughs> กูชนะ
ถอดชุดเกราะออกก่อน
ไม่ตายวะ
ตายละ
เย้ผมชนะนะครับเป็นครั้งแรกที่ผมชนะ Survival Game
อ๋อเหรอชนะแบบว่านะ ชนะแบบเอิ่มมากอ่ะคือกูมองไม่เห็นไงกูมองไม่เห็นอ่ะ
เต็งปิดคลิปเลยเต็ง
กูมองไม่เห็นนะ โคตรโคตรรันทด
นะเรานับ3 2 1เช่นเคยนะโอเคป่ะเฮ้ยจะเดินไปไหน What สนจังเลยนะโอเค
สอง
นี่ นี่พร้อมนะพร้อมนะอย่าเดินสิ
หนึ่ง
พ่อมึงชื่อนักเดินเหรอ
เออ
จะเดินไปไหน เฮ้ยเรานับแล้วนะ
อ่า ตกอัดแล้วเนี่ยเดี๋ยว
เสียงใครเป็นไรวะ
ตึง
นะ
ตึงอ่ะ
3 2 1โอเคฮะถ้าคุณชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะก็อย่าลืมไปกด Subscribe นะ Channel
ซันนี่ซีซ่า
ซีซ่าเกมเมอร์นะเอ้ย <laughs> เขาเรียกอะไรนะซีซ่าอะไรเอ่ย
ซันนี่ซีซ่า ซันนี่ซีซ่า ซันนี่ซีซ่า
ฮะ
ซันนี่ซีซ่า
สันนี่ซีซ่า
เออ
พูดผิดก็ต้องขออภัยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ
อือหือ
อีอีนะครับผมอีอีนะไม่รู้เป็นไรเจอคนนี้มันต้องร้องอีอีนะครับ
อูอีอูอี
ใช่ปะ
อ่า อูอีอูอี
โอเคฮะก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับโอเคบ๊ายบายบ๊ายบายเลยซันนี่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ありがとう、君がいてくれて本当よかったよ。どんな時だっていつも笑っていられる。